Altis 1.8 รุ่น E สีขาวมุกหลุดจองคันนี้โคตรน่าใช้เลขไมล์แค่ 100,000 กับอีก 1,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 ตลอดสัญญาได้สีขาวมุกนะครับได้ยางใหม่ปี 22 นี่นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนเพชรยนต์คัดแค่เกรด A เข้ามาเลขไมล์กำลังดีนะไม่ใช่ 2-3 แสนนะคันนี้ไมล์แค่ 100,000 กับอีก 1,000 รถหน่วยงานปลอดศูนย์ภายในได้เป็นสีดำแล้วใครอยากได้ Altis สวยๆสีขาวมุกภายในสีดำนะไฟท้าย light guide หล่อๆแบบนี้แนะนำคันนี้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนมีแค่ 7,100 ตลอดสัญญาสนใจ 1.8 สีขาวมุกดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับคลังรถมือ2คลังรถอัลติสมือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับเฉพาะอัลติสเรามีประมาณสัก 50-60 คันช่วงนี้มีทยอยเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับใครอยากได้ 1.6 1.8 1.8 S Sport เพชรยนต์มีให้แล้วนะครับโฉมอ่ะเราจะเน้นตั้งแต่ปี 18 ขึ้นไปนะ 18 19 20 นะครับถ้าเป็นปี 18 ยังไม่โฉมนี้อยู่เขาเรียกว่าโฉม minor change แต่ถ้าเป็นปี 19 ปลายปีขึ้นไปก็จะเป็นโฉมนี้นะครับโฉม new โฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในส่วนของบอดี้ภายนอกนะครับภายในแล้วก็ช่วงล่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโฉมใหม่ช่วงล่างมันจะเป็นแบบแยกอิสระทั้ง4ล้อแต่โฉมนี้ยังเป็นแยกอิสระแค่ล้อหน้านะครับล้อหลังยังไม่แยกนะอ่ะแต่มันก็เป็นรถที่สวยและน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับโฉมนี้ราคามันได้เรื่องของความประหยัด ถูกกับป้ายแดงเกิน 50% แล้วนะอย่างคันนี้นะครับป้ายแดงเนี่ย 870,000 กว่าๆนะ 874,000 นะสำหรับ 1.8 รุ่น E สีขาวมุกคันนี้สวยน่าใช้นะหลุดจองเข้ามา ลูกค้าจองตั้งแต่มันเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ปรับสภาพเลยแต่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเป็นที่น่าเสียดายมากไม่เป็นไรนะครับเป็นโอกาสของลูกค้าท่านอื่นนะครับที่สามารถจับจองคันนี้ได้ Altis 1.8 รุ่น E สวยพร้อมใช้คันนี้ สีขาวมุกเนี่ยนะเครื่อง 1,800 มีโหมดสปอร์ตขับแรงๆนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 419,000 ถูกกว่าป้ายแดงประมาณเกือบ 60% เลยนะครับคุ้มค่าที่เอาไปใช้ต่อและ Altis เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความอึดถึกทนนะครับดูแล้วสาง่ายไม่จุกจิกนะครับขับไปยาวๆนะครับหลัก10ปีได้สบายๆนะครับเป็นรถหน่วยงานของไทยโอลิกปลดระวางขึ้นมานะครับประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับเข้าศูนย์ บำรุงรักษาทุกๆ 10,000 โลนะครับไม่เหมือนรถบ้านที่บางทีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่เนี้ยต้องเข้าศูนย์ เปลี่ยนรอบเปลี่ยนพวกของเหลวนะครับแล้วก็เช็คพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับตามรอบของเขาเลยนะครับตามประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลคันนี้นะครับ 1.8 รุ่น E 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,100 ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับแค่ 2.79 เองใครอยากได้ Altis สวยๆสีขาวมุก 1.8 นะครับมีคันเดียวคือคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างสันเหลี่ยมคมนะครับฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับเป็นตัวโฉมไม่ได้เชนแล้วได้สีขาวมุกเป็นคันเดียวในเพชรยนต์เลยนะที่เป็นขาวมุกต้องอธิบายแบบนี้ถ้าเป็น 1.8 E อ่ะ 1.8 E 1.8 S 1.8 V จะเป็นขาวมุก แต่ถ้าเป็น 1.6G 1.6E อะไรเงี้ยก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ สีขาวมุกจะดูแล้วสางง่าย และสวยยาวนานกว่าอ่ะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ทะเบียนก็ได้ทะเบียนนี้เลย 9672 โคมไฟ multi-reflector นะครับ ใหม่ๆ เงาๆ เป็นอัลติสโฉมแรกนะที่ 1.8E มีไฟ daylight ให้แล้ว สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับ สังเกตไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยบุบอย่างแน่นอน กระจกหน้าคันนี้ของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้าเลยนะผมแนะนำนะถ้าคุณซื้อปี 17 ปลายปีขึ้นไปอ่ะหรือปี 18 เนี่ยแนะนำควรจะเป็นกระจกของเดิมของแท้นะครับ จะได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับ สามารถติดต่อหาผม ถ้าติดต่อหาผม ผมจะดูแลพี่ๆด้วยตัวเองนะครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะก็โทร 0659513374 หรือ add ไลน์ ID PEK152 นะครับ ถ้าโทรหาส่วนกลางนะครับ ผมไม่ได้ดูแลให้นะครับ โทรหา น้องๆเซลล์คนอื่นผมก็ไม่ได้ดูแลให้นะครับ ผมจะดูแลเฉพาะเคสที่ลูกค้าติดต่อหาผมเองเท่านั้น ถ้าอยากให้ผมดูแล อยากได้ความชำนาญการด้าน Altis เฉพาะรุ่น ติดต่อหาผม 0659513374 ครับ หรือ add ไลน์ก็ได้ที่เบอร์นี้ดูฝั่งนี้นะครับ โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับ สวยๆ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบเลย ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็ก 16 นิ้ว ดำเงาปัดโครเมียม ดิสเบรกมีให้ 4 ล้อแล้วนะครับ แล้วก็ได้ยางปี 22 นะครับ สัปดาห์ที่ 20 ปี 22 ของดันลอปนะสะพานยางก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ครึ่งข้อนิ้วนะโอ้โหเกือบข้อนิ้วเลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานต่อ 3-4 ปีต้องมีนะครับ ตัวกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเองนะแล้วก็ดูสามเหลี่ยมคมนะครับของตัวประตูสวยๆ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ เพชรยนต์ไม่มีนะครับ ไมล์แบบ 300,000 250,000 up เนี่ยไม่มีไม่เอาเข้ามาขายนะครับ บางที่ลูกค้ามาบอกผมว่าที่อื่นขาย 360,000ปี 18 แต่ของเขาไมล์270,000นะครับไมล์300,000นะครับ ต้องบอกงี้รถ Altis เนี่ยถ้าใครรู้กันนะ อันนี้ผมคุยกับพี่ๆช่างมานะครับเขาบอกว่าไอ้ตัวโฉมเนี่ย มันจะช่วงล่างมันจะเริ่มไปอ่ะมันจะไปเนี่ยตอนประมาณ 400,000นะครับต้องดูแลบำรุงรักษาช่วงล่าง แต่ของเราขายอ่ะส่วนใหญ่ไมล์จะเป็นหลักหมื่นหมื่นปลาย หรือแสนต้นอย่างคันนี้ไมล์แค่100,000กับอีก1,000นะครับเท่ากับว่า อาจจะต้องใช้อีกประมาณสัก300,000โล ถึงจะต้องทำช่วงล่างใหม่ ซึ่งมันยากมากนะที่จะเอารถคันหนึ่งแล้วไปวิ่ง 300,000โลครับคุณต้องวิ่งเยอะจริงๆนะแต่ว่า Altis ดูแล้วสางง่ายคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ใช่ว่าเราไมล์300,000โลมาให้พี่นะครับพี่ๆวิ่งอีกแค่ไม่กี่หมื่นนะครับหรือแสนโลต้องทำใหม่แล้วไม่ใช่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันเนี้ย419,000 ราคาเราสูงกว่าก็จริง แต่ไมล์เราน้อยกว่า 3 เท่า คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนอ่ะดูด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับ ไฟท้ายแบบ light guiding นะครับนี่นะครับเป็น LED เต็มระบบนะครับโครเมียมลากยาวจากซ้ายไปขวาสีขาวมุก สวยน่าใช้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้โลโก้ 1.8e คมๆ ชัดๆ ด้านหลังกันบ้าง โป่งซุ้มล้อหลังนะครับล้อหลังแนบชิดสนิทกันแบบนี้ body ประตูสวยๆนะครับสีขาวมุกคันนี้สวยน่าใช้มาเดี๋ยวพาไปดูภายในกัน ภายในนะ ข้อดีของ 1.8 นะครับโฉมนี้ภายในจะเป็นสีดำบางท่านชอบสีดำนะครับ แนะนำคันนี้เลย หลุดจองเข้ามานะครับ อย่าพลาดกันนะ419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 ถ้า 4 ปี 2.79 5 ปี 3.09 6 ปี 3.99 7 ปี 4.79 คันนี้ผ่อน 7 ปี 7,100นี่ครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ เลขไมล์เป็นแค่ 101,000 นะ 100,000 ก็อีก 1,400 นะครับ ไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจแบบนี่ครับ เป็นแบบ รีโมทนะ แล้วก็สามารถเปิดท้ายได้ ท้ายเปิดได้ 2 จุดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า สำหรับด้านท้ายนะครับ เราสามารถกดค้างตรงนี้นี่ผมกดค้างตรงนี้นะปึ๊บ นี่ท้ายมันเปิดเองได้นะครับ ท้ายมันเปิดได้แบบนี้ เป็นกุญแจแบบรีโมทอ่ะไหนๆก็เปิดท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาดูด้านท้ายเลย นี่หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะแบบนี้ซีลซิลิโคนด้านบนนะครับ แล้วก็รูระบายอากาศอยู่ครบๆ4รูไม่มีโป๊ไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่อ่ะฝั่งนี้กันบ้าง หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะ กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะสปอตเมนอาร์คต่างๆนะไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะแบบนี้นะครับ ด้านหลังคานหลังตรงๆ สีเดิมโรงงานแบบนี้ ตาปั๊ม 310 อยู่ครบๆเลยพรมสักหลาดภายในนะครับ สวยน่าใช้คันนี้ มาเดี๋ยวให้ดูนะครับ โครงสร้างทางด้านหลังกัน ล้อสำรองนะครับไม่เคยเหยียบพื้นโลกเลยนะของโยโกฮาม่าแบบนี้ติดจากป้ายแดงมานะ จุดแดงยังอยู่นะครับ โครงสร้างทางด้านหลังนะครับ สีเดิมโรงงานนะ ข้างในเขาจะไม่ได้พ่นสีทับนะ ถ้าเราเปิดมาเจอภายในเนี่ย แล้วเราเจอเป็นสีแบบ สีดำสีเทาเข้ม หรือสีเงาเงาเนี่ย ห้ามซื้อนะครับ มันน่าจะชนมาแล้วมันโป๊มันเคาะมา นี่แต่คันนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ใครอยากได้อัลติสมือสองนะครับ อยากได้ความสบายใจนะครับ อยากได้ในเรื่องของคุณภาพคัดเกรด A นะครับ ซื้อที่ผมซื้อที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ มาเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดู นะครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ ล็อกรถนะครับ ล็อกรถปุ๊บ พับเก็บเองนะครับปลดล็อกรถล่ะ ปุ๊บมันกางออกให้เองนะ เป็นตัวอัตโนมัติสำหรับปี 17 ปลายปีขึ้นไปจะได้ฟังก์ชันนี้นะ ปี 17 16 เนี่ยไม่ได้นะภายในเป็นสีดำนะครับ แอร์กลมๆใช้งานง่าย ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ เลขไมล์เป็นแค่110,000 101,000ขออภัย 101,000ภายในเป็นสีดำสเปคเนี่ยเดิมๆโรงงานจะเป็นเบาะผ้าสีดำลูกค้าสามารถติดเบาะหนังเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเบาะผ้า ติดเบาะหนังสีดำเพิ่มเติมได้นะครับ เบาะหนังสีดำติดเพิ่ม 6,000 บาท ติดข้างนอกเนี่ย 8-9,000 นะ แต่ติดที่ผมนะครับ 6,000 บาท เขาจะหุ้มหนังข้างๆตรงนี้ให้ด้วยนะหุ้มหนังข้างนะครับก็คือจะติดทั้งหมดนะครับเบาะ3ตัวเนาะหน้า2หลัง1นะครับหลังมันเป็นเบาะยาวแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างที่วางแขนแล้วก็ตรงนี้ด้วยที่วางศอกก็หุ้มหนังให้นะครับ อ่ะนี่ครับข้อดีอีก1จุดนะของ 1.8 รุ่น S คือมีโหมดสปอร์ตให้นะครับกดตรงนี้ปึ้งนะครับอัตราเร่งจะดีขึ้นจะมีไฟขึ้นว่าสปอร์ตอ่ะแบบนี้เลยนะครับวิทยุก็เป็นของเดิมของแท้โรงงานนะครับเสียงดังแอร์เย็น นะครับขออนุญาตปิดก่อนด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดแล้วนะครับแอร์ใช้งาน manual ง่ายๆทนๆแบบนี้นะครับระบบการลื่นไถลมีเกียร์อัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed นะ change แบบ Feel Shiftronic ได้ change เป็น feel นี่ครับบวกลบเป็นแบบ manual สามารถทำได้ Power Outlet ที่ใช้ชาร์จโทรศัพท์นะครับใช้ติดกล้องได้นะครับมีโหมดสปอร์ตให้แล้วนะครับที่วางแก้วน้ำต่างๆด้านหน้าเป็นสีดำทั้งหมดสวยน่าใช้แอร์แบ็กมีให้7ใบเป็นคู่หน้านะครับแล้วก็ที่เสา A ตรงนี้เขาเรียกว่าเสา A เสา A 2ฝั่งนะครับแล้วก็คู่หน้าแล้วก็ที่ตรงเข่าคนขับมีให้นะครับแล้วก็ด้านหน้าอีก2อันด้านหน้า5นะแล้วด้านหลังนะครับจะมีแอร์แบ็กให้อีก2จุดนะครับของ Toyota เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาคำนึงเรื่องความปลอดภัยนะครับในการขับขี่แอร์แบ็กมีให้สูงสุด7ใบเลยนี่นะครับเบาะด้านหลังสะอาดสะอ้านนะครับรองรับ ISOFIX car seat เด็ก belt มีให้อีก3จุดเป็นสีดำนะเบาะแน่นๆสะอาดสะอ้านแบบนี้มาเดี๋ยวเข้ามาดูภายในนะภายในเนี่ยมองมาข้างหน้านะครับนี่เป็นสีดำสนิทนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้ทำความสะอาดง่ายดูแล้วสะอาดง่ายพรมเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะข้อดีของรถหน่วยงานรถบริษัทนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้แล้วนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้อีก2จุดนะแอร์แบ็กด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับอีก2ฝั่งกางออกมาได้นะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับโตโยต้าเขาจัดหนักจัดเต็มให้แบบนี้นี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนาะ legroom นะครับ legroom เหลือๆเลยนะนั่งสบายยืดขาได้ชิวๆด้านบน headroom นะครับเหลือแบบเยอะมากนะครับต้องบอกงี้เหลือเยอะมากสวยน่าใช้นะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับแนะนำ อัลติสนะครับ 1.8 รุ่น E สีขาวมุกคันนี้ใครอยากได้สีขาวมุกแนะนำเลยนะคันนี้อย่าพลาดกันนะอุตส่าห์หลุดจองมานะครับมาเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะมีหัวน็อตซอกประตูนะครับเดิมๆไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยงัดแงะนะครับนี่สวยๆทางด้านบนและด้านล่างสปอตเมนอาร์คนะครับด้านข้างสวยสมบูรณ์นะครับสีไม่มีรอยทำใหม่เห็นไหมครับมาเป็นแบบประกายประกายขาวมุกอะตรงตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับทุกคันนะเพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับไม้กอไม้นะสภาพดูสภาพสวยดีนะครับแล้วก็ รถมือสองอ่ะมันมีหลายเกรดแต่เพชรยนต์เอาแค่เกรด A มาเนี่ยวิธีดูนะครับดึงด้านข้างจะตรงนี้เป็นสีพื้นนะครับเหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีพื้นคือสีออกเทาแบบนี้เทาด้านๆแบบนี้แล้วก็ robot เขาจะจับหนีบแบบนี้แล้วชุบในเบาะสี ถ้าคุณเปิดด้านข้างมาแล้วคุณ ไม่เจอนะครับไม่เจอรอยหนีบแบบนี้คือมันไม่เดิมนะครับมันน่าจะโดนมาแล้วทำสีนะครับมันก็เลยพ่นทับไปนะครับหรือมีรอยสะเก็ดละอองสีเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันไม่เดิมแต่คันเนี้ยเดิมแท้แน่นอนเดี๋ยวผมตรวจรถให้นะครับก็ผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate มีใบรับรองตรวจรถเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ใครอยากให้ผมดูแลให้นะครับโทรหาผมเท่านั้น 0659513374 ถ้าโทรหาส่วนกลางนะครับผมไม่ได้ดูแลให้นะถ้าโทรหาเซลล์ท่านอื่นผมก็ไม่ได้ดูแลให้นะครับ ผมจะดูแลเคสเฉพาะเคสผมเท่านั้นนะแต่ก็ดูภาพรวมนะครับเป้ารวมของบริษัทด้วยอ่ะนี่ครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีแกะขันไขขยับทางด้านบนและด้านล่างนะอันนี้แผ่น plate นะครับของเดิมของแท้โรงงานเดือน August ปี 18 นะครับมีบอกในเรื่องของโมเดลนะครับเครื่องยนต์และปีเดือนผลิตนะสปอตเมนอาร์คด้านข้างนะครับสวยๆคมๆแบบนี้ไม่มีรอยพลิกคว่ำไม่มีรอยชนข้างมาอย่างแน่นอนนะครับสนใจอัลติสมือ2สามารถติดต่อหาผมได้นะครับ 0659513374 โทรหาผมเดี๋ยวผมดูแลให้ด้วยตัวเองนะครับรับประกันนะครับคัดรถมือ2คุณทำเกรด A ให้พี่ๆเขาบอกงี้นี่ครับอัลติสเรามี โห50 คันนะครับใน rate นั้นๆคันไหนน่าใช้สุดเดี๋ยวผมให้คำแนะนำให้นะครับผมไม่ได้ส่งแค่รูปนะผมรีวิวให้ละเอียดนะครับแล้วก็ถ่ายทุกซอกทุกมุมให้พี่ๆรับชมนะครับทั้งรูปและคลิปนะครับจองคันไหนติดต่อหาผมได้ผมให้คำแนะนำที่ดีสุดแน่นอนสำหรับ Altis นะครับซื้อรุ่นอื่นซื้อคนอื่นได้เลยซื้อ Altis มาซื้อกับผมนะครับอยากได้คำแนะนำนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เยอะนะในด้าน Altis นะครับ อยากได้ของชัวร์อยากได้ของดีทักมา 0659513374 นะครับเดี๋ยวรีวิวห้องเครื่องให้ดูนี่สตาร์ทให้ดูอยู่เนี่ยนะนี่ครับเช็คอย่างแรกเลย ไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะนะปั๊ม 3L นะครับปั๊ม3นะครับหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะนะแล้วก็ปั๊ม 3R อยู่ครบไฟหน้าแท้เดิมนะแบบนี้นะครับน็อตพวก ข้างหน้าข้างข้างๆเนี่ยไม่มีรอยแกะแบบนี้ก็ถือว่าชัวร์นะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับอยู่ครบเบ้าโช้คอยู่สภาพดีเครื่องยนต์ Dual VI 1,800 ซีซีนะครับประหยัดน้ำมัน 16-17 โลลิตรนะแต่ 1.8 วิ่งไกลอ่ะดีกว่านี่คานหน้านะโค้ดตรงๆโคตรตรงโคตรชัดนะครับปั๊ม3หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับเครื่องยนต์4สูบแบบนี้มาดูด้านบนกันบ้างด้านบนนะครับนี่สติ๊กเกอร์มก.สติ๊กเกอร์คำเตือนนะรูระบายอากาศซีลซิลิโคนต่างๆข้างในยังเป็นสีเดิมนะครับมีรอยเล็บจิกก็คือเขาเช็คมาให้แล้วว่าซิลิโคนเป็นของแท้ของเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะแบบนี้นะครับทั้งด้านบนและด้านล่างเบ้าโช้คเดิมนะครับด้านข้างเดิมคันหน้าเดิมแบบนี้รถสวยซื้อได้นะครับอยากได้อัลติสสักคันนะเครื่อง 1,800 อยากได้สีขาวมุกแนะนำคันนี้เลย Altis 1.8 รุ่น E นะครับหลุดจองมาคันนี้ 619,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 ตลอดสัญญานะแล้วก็คันนี้นะครับเดี๋ยวมี Apple มาตรวจรถให้อีก ใครอยากได้อัลติสมือ 2 สักคันนะครับ สีขาวมุกเครื่อง1,800ภายในสีดำคันนี้เลยนะครับ เพิ่มอีก 6,000 ติดเบาะหนังเพิ่มนี่บอกเลยว่าแจ่มมากนะคันนี้นะครับ ไมล์เป็นแค่ 110,000 กิโลนะครับ สนใจคันนี้โทร 0659513374 add ไลน์ ID PEK152 ถ้าเป็นสเปคแบบเนี้ยอยากได้สีเทาดำนะ หรือไอ metallic blue นะครับ มีอีกคันหนึ่งปี 18 เหมือนกัน ไมล์พอกันเลยนะ สนใจก็ 0659513374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ